สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนวกรรมะซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงล่างๆของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษลด3ต่อ คือผมขออธิบายนิดนึงเนาะจะได้รู้จะได้เข้าใจตามจริงมีหลายราคาแต่ผมจะให้ดูข้อมูลที่หมายถึงราคาสูงสุดนะครับว่ามันมีความที่มาเป็นยังไงคืออย่างนี้ ก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube เนี่ย โหราศาสตร์เนี่ยนะครับผมเข้ามาในช่วงปี 2018 ปลายปีก็คือพฤศจิกาธันวาแล้วก็มาต่อ1ปีก่อนโควิดถูกไหมครับก็คือ 2019 ก็คือโควิด -19 นั่นแหละแต่ตามจริงมันมาแพร่เชื้อตอนปี 2000 นะครับก็คือปีชวดผมจำได้อ่ะทีนี้ ก่อนหน้านั้นน่ะผมตั้งราคาสูงสุดไว้ที่อยู่ไว้ที่649คือเขาเรียกว่าอีกบาทหนึ่งคือ650เนาะแล้วก็จะตีเลขตัวกลมๆว่า450บาท คุณคิดดูว่าตอนนั้นคนปฏิเสธน้อยมากคือผมงงมากอ่ะคือแบบแทบจะไม่มีใครปฏิเสธเลยปฏิเสธแค่แบบ อาทิตย์หนึ่งอาจจะคน2คนเองอ่ะคุณคิดดูแล้วราคานะฮะแล้วดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเปิดมาเลยอ่ะคุณคิดดูว่าราคานั้นนะแต่พอโควิดมาปุ๊บผมก็เลยลดราคาลงมา เพราะไม่งั้นเรารู้ว่าถ้าเราขายราคาเดิมคงไม่ได้แน่ก็เลยลดเหลือ499นะครับก็คือ500นั่นเอง อีกบาทหนึ่งคือ500ก็ยาวมาจนถึง ต้นปีนี้นะครับปี66เนี่ยผมต้นปีผม ลดลงมาเหลือ450เนาะ450เนี่ยคือเริ่มมีคนปฏิเสธมากขึ้นเรื่อยๆตอน499ก็ยังมีน้อยอยู่พอ450ปุ๊บมีคนปฏิเสธพอสมควรเลยครับพอมาเป็นราคา499ไม่ใช่450เนี่ยก็คือคนปฏิเสธค่อนข้างเยอะพอสมควรคือแทบจะแบบครึ่งๆเลยนะอ่ะทีนี้ผมก็เลยอ่ะเดือนนี้โปรโมชั่นสุดๆเลยให้ทุ่มสุดตัวก็คือ400บาทหมายถึงราคาสูงสุดนะครับราคาสูงสุด400บาท ก็อยากได้ก็รีบครับเพราะไม่มีเวลาจำกัดก็คือวันที่17ถึงวันที่25วันนี้21แล้วครับเหลือเวลาอีกแค่4วันเนาะก็รีบ add ไลน์ ID มาทำค่าครูกันเลยครับก็จะราคาพิเศษจริงๆคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2566 ซึ่งจะมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด4ดวงแต่เราจะไม่มาพยากรณ์ดาวย้ายเพราะว่าเราพยากรณ์ไปแล้วเนาะใครอยากฟังก็ย้ายกับ ย้อนกลับไปฟังได้แต่คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภทั้งหมด5เรื่องครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวจันทร์ของคนลัคนากรกฎตนุอยู่ตรงนี้ครับราศี ผมพิมพ์ผิดเนาะอ่ะคราวที่แล้วผมก็บอกไปแล้วว่าพิมพ์ผิดดังนั้นไม่ต้องดูตรงนี้นะมาดูแค่ลัคนาตรงนี้ราศีเกิดกับลัคนาเหมือนกันครับ ตนุราศีกรกฎดาวประจำตัวดาวจันทร์ปีนี้ได้ตำแหน่งที่คือในแต่ละเดือนผมไม่สามารถมาพยากรณ์ได้คือโหรทุกคนน่ะจะไม่พยากรณ์ดาวจันทร์เพราะว่ามันเสียเวลาเราต้องพยากรณ์ทั้ง12ราศีเลยดาวจันทร์อยู่ตรงนี้2วันครึ่งเป็นอย่างนี้2วันครึ่งเป็นอย่างนี้2วันครึ่งเป็นอย่างนี้จนกว่าจะหมดนะเสียเวลามากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลย คือนักพยากรณ์ทั้งหลายคือตัดปัญหาถ้าไม่ดูดวงส่วนตัวก็จะไม่พูดนะครับแต่ผมก็ยังหาข้อมูลมาให้ได้ก็คือเราจะใช้ของกาลโยคแต่กาลโยคของไทยมันมีแค่4ตำแหน่งแต่ดาวมี7ดวง ก็คือดาวจันทร์จรดโผถูกไหมครับดังนั้นผมก็ต้องดิ้นรนไปหาอีกว่าคือต้องหาคำตอบให้พวกคุณได้อะ ผมก็คือเอาแบบนั้นนะครับก็ไปหาได้เจอคือศาสตร์พม่าแต่มันเป็นกาลโยคของไทยเป๊ะเลยครับก็คือพูดง่ายๆว่าดาวมี7ตำแหน่งมี7ดวงนะครับปีนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งโลกาวินาศนะครับปีที่แล้วคือดาวพฤหัสบดีก็คือดาวประจำตัวของวันเกิดของผมเอง เดือนนี้คือไม่ใช่ปีนี้คือดาวศุกร์ปีหน้าครับปีหน้าคือดาวเสาร์เรียงตามลำดับครับดังนั้นเนี่ยปีหน้าดาวเสาร์ต้องระวังเพราะว่า ปีนี้ดาวศุกร์เป็นโลกาวินาศดาวเสาร์เป็นอริเนี่ยมันตรงกับผมไม่แน่ใจนะแต่น่าจะตรงกับในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมรณะนะครับปีนี้นะแต่ไม่ต้องตกใจเพราะว่า2ปีที่แล้วมันดีเดี๋ยวปีหน้าก็ดีปีนี้แค่ตกหลุมเท่านั้นเองนะครับตกมรณะตนุเป็นมรณะแปลว่า ระวังเรื่องของความคิดผิดพลาดนะครับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากตัวเองและหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บด้วยดังนั้นเนี่ยปีนี้จนกว่าจะเมษายนก็คือสงกรานต์เอาพูดง่ายๆวันที่14เมษายนปีนี้ถึง เมษายนสงกรานต์ปี67นะครับก็คือ1ปีเต็มเนี่ยคือต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บระวังความคิดที่ผิดพลาดนะครับต่อไปเราจบแค่นี้ก่อนนะครับเรามาดูที่ การงานกันบ้างนะครับการงานในเดือนนี้นะครับก็คือดาวอังคารขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนสหชะกัมมะสหชะมันหมายถึง การเดินทาง ที่เกี่ยวข้องกับการงานเช่นบางคนไปอบรมไปสัมมนาต่างถิ่นต่างประเทศนี่ครับก็สามารถไปได้แต่สามารถจะเป็นแค่ต่างจังหวัดแค่นั้นเองครับเพราะว่าสหชะคือการเดินทางสั้นๆไม่ใช่มรณะถ้ามรณะคือการเดินทางไกลนะครับอันนี้หมายถึงจะแค่ต่างจังหวัดเท่านั้นเองการเดินทางเกี่ยวข้องกับการงานไปต่างจังหวัดก็คืออย่างเช่นอย่างที่บอกไปว่าอบรมสัมมนาใดๆก็ว่าไปนะครับแต่ระวังอุบัติเหตุนะครับคือผมเคยเตือนไปคลิปที่แล้วนะว่า ดาวอังคารเป็นมหาจักรก็คือใจร้อนเจอกระดาวอาทิตย์แตกหักอุบัติเหตุคือหมายถึงว่า ดาวอาทิตย์ใจร้อนอังคารหุนหันนะครับก็คือขับรถประมาทดาวพุธหมายถึง รถก็ได้ด้วย ดาวพุธย้ายวันที่28ดังนั้นจะต้องระวังวันที่18ถึง28พอหลังวันที่28ไปโอเคนะครับเพราะอะไรครับเพราะอาทิตย์เจออังคารเนี่ยอุบัติเหตุนะครับสาชาคือการเดินทางก็ระหว่างการเดินทางนั่นแหละนะครับ แล้วจะมีอุบัติเหตุทางการงานด้วยเช่นแตกหักกับคนร่วมงานหรือในที่ทำงานก็ได้นะครับแล้วก็ต้องเดินทางแล้วก็ อาจเกิดอุบัติเหตุอีกดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องการงานที่ไม่ดีในเดือนนี้นะครับแต่เรื่องอื่นอาจจะดีนะอย่าเพิ่งปิดเนาะ ดาวพุธมาปุ๊บเนี่ยวันที่8ก็แปลว่าคุณมีสติทุกอย่างก็จบหมายถึงว่าแต่ว่ามันยังเกิดนะครับอย่างเช่นมันอาจจะเฉี่ยวหวิดอย่างเงี้ยครับแต่มันไม่ชนนะครับเข้าใจปะ หรือชนก็ไม่ร้ายแรงชนแบบเบรกกันนะต่างคนต่างเบรกชนกันปึ้ง รถเสียหายแต่คนไม่เป็นไรอย่างเงี้ยครับหลังจากวันที่28แล้วนะต้องระวังครับเพราะว่าขนาดยังไม่เกิดเกณฑ์อุบัติเหตุแบบเนี้ย ผมก็รถล้มมาแล้วครับ มีไอ้นั้นบาดมือมาแล้วครับ ปวดหลังปวดไหล่เนี่ยคือพวกเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทั้งนั้นนะครับผมเจอมาหมดแล้ว แต่โชคดีที่มันไม่ร้ายแรงสักอันนะครับโอเคต่อไปเรื่องของการเงินครับ การเงินคือมีสติทุกอย่างก็รอดนะครับการเงินคือดาวอาทิตย์อาทิตย์ตกเรือนสาชากระดุมพระสาชาแปลว่าจะมีการเซ็นสัญญาอาทิตย์พุธก็คือเซ็นสัญญาแล้วได้ตังค์นะครับแต่ ต้องระวังดีๆอย่างเช่นเราจะเซ็นสัญญาขายบ้านอย่างเงี้ยสมมติพอเราขายไปปุ๊บเขาจะมาโทษว่าน้ำข้างบนห้องน้ำเนี่ยมันรั่วลงมาเนี่ยทำไมไม่บอกทำไมไม่แก้ก่อนที่จะมาขายอย่างเงี้ยครับ โดนไปหนึ่งดอกนะครับอะไรประมาณนี้ก็คือระวังจะมีการแตกแยกกันคือคุณขายได้ครับแต่จะมีการฟ้องร้องคดีความเพราะสหชาก็คือการเจรจาดังนั้นเนี่ยเจรจาให้จบครับคือคืนเงินไปบ้างบางส่วนก็ได้ถ้ามันมีข้อผิดพลาดเพราะว่าเรายอมขาดทุนดีกว่าจะไปเป็นคดีความเพราะเราจะคืนทั้งหมดเราก็ไม่เอาถูกปะดังนั้นยอมเสียส่วนน้อยเหมือนกับคนหมายถึงรัชกาลที่5ฉลาดนะครับก็คือเสียฝั่งขวา ของแม่น้ำโขงคือลาวแล้วก็พระตะบองเสียมมาราชศรีโสพลเนี่ยครับคือแถว กัมพูชานะครับให้กับฝรั่งเศสไปเราก็จะได้รักษาสิทธิ์ส่วนใหญ่ไว้เนี่ยความฉลาดอย่างเงี้ยให้ใช้โอเคนะอ่ะทีนี้ พระราหูในเรือนกรรมะเนี่ยมาถึงปัจจุบันกรรมเนี่ยจะต้อง ฉลาดเอาไว้จะต้องมีเล่ห์เหลี่ยมไว้เพื่อที่จะได้แก้ไข ทุกอย่างจะได้เอาตัวรอดได้อ่ะพูดง่ายนะครับโอเคต่อไปเรื่องของ การเงินความรักบ้างนะครับความรักคือดาวเสาร์ดาวเสาร์ขึ้นเรือนมรณะละทั้งหมด2ปีครึ่งแต่ตอนนี้ผมให้เลยตีไปเป็น2ปีเหลืออีก2ปีนะครับหมดไปแล้วครึ่งปีดังนั้นเนี่ย ก็ยังต้องระวังต่อไปบางคนไม่เกิดเรื่องอะไรหรอกครับ ปัตติมรณะหมายถึงการ คือรักทางไกล คือคนเจอกันใหม่ๆคือรักทางไกลได้คนต่างถิ่นนะครับ ถ้าเป็นคนที่แต่งกันแล้วหรืออยู่ด้วยกันเป็นแฟนแล้วยังไม่แต่งอะ ระวังเรื่องของคือมันเป็นรักทางไกลคือดีหมายความว่าเราต้องแยกกันอยู่อย่าอยู่ตัวติดกันเพราะคุณจะมีเรื่องหึงหวงบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกฉันไม่หึง คืออย่างผมก็บอกว่าผมไม่หึง แต่ว่าเมื่อถึงเวลามันอาจจะหึงก็ได้ครับเพราะมันยังไม่เจอเหตุการณ์นั้นเราก็ใจแข็งได้ไงแต่พอคือมันแค่ความคิดไงครับแต่ถ้ามันเป็นจริง มันยั่วต่อหน้าเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับถูกไหมดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการหึงหวงสุดท้ายปัตตนิมรณะคือพลัดพรากมันหมายถึงว่าเราจะต้องพลัดพรากจากคู่ครองดังนั้นเนี่ยเราห่างกันดีๆดีกว่าถูกปะดีกว่าเขาจะต้องแบบหรือบางคนคู่จะต้องไปเดินทางไปทำงานต่างถิ่นอย่างเงี้ยครับก็ต้องแยกกันก็ได้มันแล้วแต่ว่าคุณไปเจอใครอ่ะหรือคุณทำงานอะไรอยู่อ่ะถูกปะครับอะไรประมาณเนี้ย เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าแบบอะไรก็ร้ายอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับอย่าไปคิดอย่างนั้นเราต้องคิดว่าทุกอย่างมันมีทางแก้แต่คุณแค่ไม่เข้าใจไงครับถูกปะเพราะมีหลายคนนะชอบแบบอาจารย์จะดีไม่ดีพูดมาเลยไม่ต้องมาแบบอะไรนักมายขนาดนี้ แล้วแต่ครับแต่ว่าผมได้เงินจากลูกค้าที่เป็นพยากรณ์นะครับดังนั้นเนี่ยผมจะไม่พยากรณ์แบบเร็วๆแบบ ตอบไปเลยอ่ะไม่เอาเพราะว่าเขาไม่มาดูดวงส่วนตัวเพราะคุณทำให้ YouTube ผมก็ไม่ได้ตังค์หรอกคือพูดง่ายๆว่าถึงจะได้แต่ก็ต้องใช้เวลานานนะพูดง่ายๆผม ตีให้เลย คนดูต่อให้1คลิปเต็มนะครับ ก็ได้เงินไม่ถึง10บาทหรอกนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมาพูดผมไม่ฟังนะครับผมจะฟังเฉพาะคนที่ ดูดวงส่วนตัวแบบ รายละเอียดนะครับ ทีนี้เรื่องของสุขภาพคือดาวราหูไปอยู่เรือนกัมมะคือระวังเจ็บป่วยจากงานที่ทำหรือปัจจุบันกรรมเนี่ยจะป่วยครับก็ดาวราหูอยู่มานานแล้วครับก็ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยปีกว่าๆนิดๆเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งปีครับหรือตีไปครึ่งปีแล้วกันเนาะจะได้ง่ายๆครึ่งปีเนี่ยเหลือเวลา17ตุลาคมจะย้ายเข้าสู่เรือนสุภาจะดีขึ้นแต่ตอนนี้ยังไม่ดีครับดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงต้องระวังต่อไปเพราะที่ผ่านๆมาก็คือโควิดนั่นแหละครับใครติดโควิดมาบ้างนะครับใครมีอาการภูมิแพ้อาการ ไข้หวัดใหญ่อะไรแบบนี้บ้างไหมถ้าเป็นก็คือนั่นแหละครับแต่ถ้าไม่เป็นก็ยังต้องระวังครับเพราะมันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เป็นนะครับอย่างผมก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเซฟที่สุดละจะไม่เป็นโควิดแน่นอนแต่สุดท้ายก็เป็นจริงๆด้วยการที่เราเปิดหน้ากากในครอบครัวเพราะเราคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันแหละแบบว่าระวังเหมือนกันเพราะพ่อแม่ผมต้องออกไปทำงานข้างนอกนะครับก็คือไปค้าขายอยู่ข้างนอกก่อนหน้าที่ผมจะมาทำตรงนี้ผมก็อยู่ค้าขายกับพ่อแม่นะครับดังนั้นเนี่ยพ่อแม่ไปเจอคนเยอะแยะมากมายเป็นลูกค้าติดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับดังนั้นเนี่ยเราไว้ใจไงครับสุดท้ายก็ติดจริงๆจากพ่อแม่นี่แหละดังนั้นเนี่ยตั้งแต่นั้นมาผมใส่หน้ากากในบ้านตลอดครับยกเว้นกินข้าวดังนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็ยังไม่เข้าใจว่าจะปิดทำไมปิดอะไรนักหนาแต่ว่าพ่อแม่ก็เข้าใจอยู่ว่าผมป่วยดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยโอเคให้ความร่วมมือนะครับแต่เขาก็ยังงงอยู่ว่า ทำไมต้องปิดอะไรเงี้ยครับ อ่ะก็ไม่อยากติดอีกแล้ว คือติดเดือนกันยายนนี้แหละครับ ประมาณวันที่3ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่3กันยายน ที่ติดไปปีที่แล้วนะไม่ปีนี้ไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเราจะไม่ติดแน่นอนเพราะเราป้องกันตลอดครับ อ่ะต่อไปนะครับ สุขภาพต่อไปโชคลาภนะครับโชคลาภของเราก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ไปนิ่งอยู่เดือนการเงินลาภะกระดุมพระแปลว่าได้เงินง่ายแต่ดาวมันนิ่งแปลว่ารอไปก่อนนะครับคือจะได้เร็วๆนี้แหละครับแต่ไม่ได้หมายถึงนานมากนะเพราะไม่ใช่ดาวถอยถ้าดาวถอยจะต้องรอสักพักหนึ่งเลย1เดือนอย่างเงี้ยครับหรือครึ่งเดือนแต่ว่าอันเนี้ยรอสักไม่กี่วันครับอย่างมันจะคาดเคลื่อนนิดเดียวอะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ได้ผลนะแต่บางทียังเบิกเงินไม่ได้ก็ได้อย่างเช่น เราจะได้เงินจากตรงนั้นแต่ว่ามันยังโอนไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ให้มาแต่มันก็ได้ไงครับเข้าใจปะก็คือรอนิดนึงนะครับประมาณนี้อย่าใจร้อนเกินไปเนาะสุดท้ายก็จะได้ตามนั้นนั่นแหละครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ